สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณโรงแรมปัญจดาราที่โคราชนะครับ ก็จะมาแนะนำโรงแรมที่ใกล้สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ แล้วก็ใกล้ลานย่าโมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องพักแล้วนะครับ ของโรงแรม ปัญจดารานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นประตู ที่เข้ามานะครับ ก็มี ตู้เสื้อผ้านะครับ มีหมอนให้ด้วยอีกเพิ่มอีกไม้หนึ่ง นะครับ หนุนหัว ตะกร้า อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบปิดนะครับ แบบปิดนะ แล้วก็มี นะครับ เก็บของนะครับ มีน้ำไป2ขวดนะครับ มีแก้ว มี ถ้วยกาแฟนะครับ ช้อน เนสกาแฟ อันนี้น่าจะฟรีนะ สามารถจะฟรี คอฟฟี่เมท น้ำตาลนะครับ มี ทีวี จอแบนนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะ มีโคมไฟ ห้อยนะครับ กระจก อันนี้ก็ เตียงนอนครับ ขอโทษด้วยครับ กางเกงผม พลาด <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟหัวเตียงนะครับ ก็มี การค่าบริการนวดด้วยนะครับ โทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นห้อง สมมติว่าถ้าเกิดเรามาหลายคนใช่ไหมครับ เราก็สามารถเปิดประตูเนี่ย แชร์รวมกันได้ ให้เป็นห้องใหญ่เลย ถ้ามากันแบบ เยอะๆครับ เป็นบริเวณหัวเตียงนะครับ เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ ผมนอนคนเดียวนะครับ มีโคมไฟตรงนี้ด้วย โต๊ะทำงาน นะครับ เป็นหน้าต่าง นี่ครับ ห้องพักติดรถไฟ เนี่ยครับ รถไฟมาพอดีเลยครับ ไม่รู้จะเป็นขบวนรถโดยสารหรือจะเป็นขบวนรถสินค้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ เป็นวิว อันนี้ผมเลือกห้องที่ ถ่ายรถไฟได้นะครับ อันนี้เป็นจุดตัดรถไฟนะครับ ขวามือก็ ไป เป็นสถานีชุมทางถนนจิระนะครับ โรงแรมนี้ก็อยู่ใกล้ ถนนสถานีรถไฟชุมทางถนนจิระนะครับ อยู่ขวามือของเรานะครับ นี่ครับ ก็มองวิว อะไรได้นะครับ มองรถไฟ ผมคนชอบรถไฟนะครับ ก็เลยเรียกห้องนี้นะ ก็แนะนำกันครับ เผื่อใครมาพัก นะครับ มาลงสถานีชุมทางถนนจิระไปไหว้ย่าโม หรือไปทำธุระไปเที่ยวอะไรก็ พักที่โรงแรม ปัญจดาราได้ครับ ก็ติดใกล้ๆสถานีรถไฟ ชุมทางถนนจิระนะครับผม ก็มาฝากกันนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ